สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวเด็ด เปิดศึกแล้ว ณัฐวุฒิ จี้ประยุทธ์ ลาออกทันที แรมโบ้ดิ้นพล่าน จากกรณีนายณัฐวุฒิ ใสยเกื้อ อดีตแกนนำแนวร่วมประชาธิปไตย ต่อต้านเผด็จการแห่งชาติ นปช.โพสต์เฟซบุ๊กระบุว่า ไล่ประยุทธ์อย่างไร ประยุทธ์ไปแล้วไงต่อ ข้อเรียกร้องของผมคือ ประยุทธ์ลาออกทันที หลังจากนั้นให้สภาผู้แทนราษฎรเลือกนายกจากบัญชีว่าที่นายกที่มีอยู่ ถ้าไม่ได้นายกด้วยวิธีแรก ให้ดำเนินการตามรัฐธรรมนูญ มาตรา สองร้อยเจ็ดสิบสอง วรรคสอง สว ต้องร่วมโหวตเพื่อเปิดทางให้มีนายกคนนอก ขีดเส้นใต้ไว้ว่า นายกคนนอกของผม คือนอกบัญชีว่าที่นายก แต่ต้องเป็นสสในสภาเท่านั้นทั้งสองแบบสวงดออกเสียงในขั้นตอนเลือกนายก ได้รัฐบาลแล้วทำเรื่องเร่งด่วนสามเรื่อง หนึ่ง หรือกลไกแก้ปัญหาโควิดที่ล้มเหลว เร่งหาวัคซีน ทั้งซื้อ ยืม ขอ นายกต้องทำเอง ตัดขั้นตอนไม่จำเป็น และบูรณาการแก้ไขข้อบกพร่อง ทั้งเรื่องการตรวจ รักษา เยียวยา ให้เป็นรูปธรรม สอง สภาแก้ไขรัฐธรรมนูญให้มีสสรจากประชาชน ยกร่างรัฐธรรมนูญใหม่ เสร็จแล้วลงประชามติก่อนบังคับใช้ สาม สภาแก้รัฐธรรมนูญ ตัดอำนาจสวไม่ให้โหวตเลือกนายก จากนั้นยุบสภา รัฐบาลหลังการเลือกตั้ง อยู่จนรัฐธรรมนูญผ่านประชามติบังคับใช้ ยุบสภาเลือกตั้ง ตามรัฐธรรมนูญของประชาชน เดินหน้าประเทศต่อไป ข้อเสนอนี้ยืนยันหลักการประชาธิปไตยเป็นไปตามรัฐธรรมนูญที่มีอยู่ ปฏิเสธอำนาจนอกระบบหรือวิธีพิเศษไม่ให้เข้าแทรกแซง ประยุทธ์ถูกไล่ สวต้องไม่ฝืนความต้องการของประชาชน สภาต้องทำหน้าที่ให้บ้านเมืองไปต่อได้ หากประยุทธ์อยู่ต่อเหลือเวลาอีกปีครึ่ง แก้โควิดไม่ได้ ให้ฟื้นฟูเศรษฐกิจยิ่งสิ้นหวังลาออกวันนี้แล้วเดินตามข้อเสนอจนได้รัฐธรรมนูญใหม่ เวลาจะพอกัน เลือกนายกคนใหม่ ทำสามเรื่องเร่งด่วนให้เสร็จภายในสิ้นปีนี้ ร่างรัฐธรรมนูญใหม่ พร้อมประชามติ จบในเวลาปีเศษที่เหลือ รอความตายและทยอยตายไปอีกปีครึ่ง กับเปลี่ยนแปลงเพื่อรอดด้วยกัน ประชาชนต้องตัดสินใจทันทีอันหนึ่ง หากมีข้อเสนออื่นที่ดีกว่า เป็นไปตามหลักการไม่ทำลายระบบ ผมน้อมรับด้วยความยินดี แฮชแท็ก ไล่ประยุทธ์ ล่าสุดนายเสกสกลอัตถาวงศ์ผู้ช่วยรัฐมนตรีประจำนายกรัฐมนตรีกล่าวตอบโต้นายณัฐวุฒิว่าตนฟังแนวคิดของนายณัฐวุฒิแล้วก็เศร้าใจจริงๆพยายามทำทุกวิถีทางที่จะล้มรัฐบาลนี้ให้ได้แต่ในที่สุดก็เข้าอีรอบเดิมอยากแก้ไขรัฐธรรมนูญอยากเปลี่ยนนายกให้ได้จนตัวสั่นใช้ความเพลียงพล้ำจากวิกฤตโควิดมาซ้ำเติมประเทศโดยหารู้ไม่ว่าความเสียหายเกิดกับคนไทยทุกคนในสภาวะบ้านเมืองเป็นแบบนี้แทนที่จะเห็นอกเห็นใจประชาชนช่วยเหลือดูแลประชาชนเหมือนอย่างที่คนอื่นเขาทำเอาข้าวเอาน้ำเอายารักษาโรคไปช่วยเหลือดูแลหรือซื้อเครื่องไม้เครื่องมือทางการแพทย์เหมือนอย่างที่คนอื่นหรือศิลปินดาราหลายคนที่ไม่ต้องการป่าวประกาศเขาทำกันน่าจะดีกว่าหรือไม่ใช้มือทำดีกว่าใช้ปากพูดแบบนี้น่าจะเป็นประโยชน์กว่าเรื่องการบ้านการเมืองขอร้องเถอะพักไว้ก่อนรอให้ผ่านพ้นวิกฤตโควิดที่เกิดขึ้นกันทั่วโลกก่อนถึงตอนนั้นอยากพูดอะไรก็พูดเลยแต่ขอให้เป็นข้อเท็จจริงนะไอ้ประเภทพูดเปล่าๆท่องเป็นบทกลอนในฐานะนักพูดนั้นประชาชนเขารู้ไส้รู้พุงกันหมดแล้วประสบการณ์ทางการเมืองอย่างนายณัฐวุฒินั้นน่าจะรู้ดีว่าอะไรจริงอะไรเท็จพูดจริงเป็นอย่างไรแล้วพูดเท็จผลของมันคืออะไรอย่าได้คะนองปากในช่วงที่ประชาชนกำลังลำบากและบุคลากรทางการแพทย์กำลังทำงานอย่างหนักในตอนนี้ นายณัฐวุฒิเองก็รู้ดีว่าโควิดมันรุนแรงและน่ากลัวขนาดไหนขนาดนายณัฐวุฒิเองก็จวนเจียนจะเป็นไม่เป็นอยู่เพราะฉะนั้นมันใช่เวลาที่จะมาแซะกันในเรื่องทางการเมืองในตอนนี้หรือไม่ยืนยันว่านายกไม่ท้อและไม่ทิ้งงานที่บริหารอยู่ในขณะนี้แน่นอนประชาชนกำลังเดือดร้อนนายกและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องโดยเฉพาะทีมแพทย์ก็ยังคงประชุมหารือกันทุกวันทั้งเรื่องการตรวจหาเชื้อการขยายเตียงการขยายจุดฉีดวัคซีนรวมถึงวัคซีนก็ทยอยเข้ามาแล้วทุกฝ่ายพยายามหาวิธีกันตลอดทุกวันไม่ได้มีเวลามารับฟังเรื่องต่างๆที่คนที่ไม่ได้ใช้สมองคิดออกมาพ่นน้ำลายหรอกวันๆคิดแต่เรื่องแก้รัฐธรรมนูญแก้รัฐธรรมนูญจนประชาชนเบื่อหน่ายกันหมดแล้วและถ้านายณัฐวุฒิหยุดคิดริษยาได้ก็จะเป็นคุณูปการต่อประเทศอย่างมาก คงอยากจะลงถนนให้บ้านเมืองหายนะอีกครั้งหรือเปล่าเพราะแกนนำได้รางวัลต่างตอบแทนเป็นรัฐมนตรีถึงสองกระทรวงการลงบนถนนก้าวข้ามศพประชาชนคนเสื้อแดงไปเอาตำแหน่งเสนาบดีใหญ่โตยังหวังจะใช้แผนเดิมเพื่อจะได้กลับมารับรางวัลตอบแทนอีกใช่ไหม ตนก็อยากบอกว่าประวัติบางครั้งก็ไม่ได้บันทึกซ้ำรอยเสมอไป อย่าคิดว่ามวลชนจะรู้ไม่ทัน ว่าใครสู้แล้วรวย ใครสู้แล้วได้ดิบได้ดีเอาตัวรอด แค่คนที่เจ็บและชอกช้ำที่สุด คือมวลชนที่ถูกหลอกมาบาดเจ็บ ล้มตายบนท้องถนน ทอดทิ้งมวลชนอย่างเจ็บปวดหัวใจ ถ้าอยากรู้อะไรดีๆว่าจริงหรือไม่ ให้ไปถามนายสมหวัง อัศราศรี อดีตเหรัญญิกนปช.เอาเอง ถูกกรมสรรพากรเรียกเก็บภาษี ห้าร้อยเจ็ดสิบสอง ล้าน จนยอมล้มละลาย สาเหตุเป็นเพราะอะไร ขอขอบคุณข้อมูลดีๆจากมติชนสุดสัปดาห์ อย่าลืมกดติดตามพร้อมทั้งกดรูปกระดิ่ง เพื่อแจ้งเตือนเรื่องใหม่ๆ จะได้ไม่พลาดรายการเรื่องเล่าข่าวเด็ด ขอบคุณที่รับชม แล้วเจอกันใหม่ค่ะ